สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกกอกนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายเกือบจะ 4 โมงแล้วนะคะ น้องอั๋นก็ไปรับชุดนักเรียนมานะคะ มาจาก FC ที่ไหนนะพ่อ USA นะคะ เพื่อนก็ซื้อชุดนักเรียนให้น้องอั๋นสองชุดนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องอั๋นลองอ่ะลูกอ่ะ ใส่ดูสิ นี่นะคะ เสื้อปักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่โรงเรียนเหรอ
โรงเรียน
High School
High School เต่างอยพัฒนศึกษา ไม่เล็กไปบ่ลูกเสื้อ โอ้
เขาไม่ใช่ชุด
ปักเสร็จแล้วเขาก็โทรมาบอกบ่ เออ เล็กไป ชื่อเด็กชายอะไรเนี่ย
แล้ว
เด็กชายอะไร ณัฐพงษ์ เงินนาม อยู่ชั้นประถมศึกษาบ่
ไม่ได้ชื่อ ไม่ได้ชื่อ
ชั้นมัธยม
คือใส่ชุดแต่ ม.1
คือภาษาสื่อ ม.
อันนี้กระเป๋าด้วยนะนี่
ซื้อทั้งหมด
นักเลงครับ
ซื้อทั้งหมดเนี่ย อ้าว กระเป๋า เขาก็ให้ซื้อที่โรงเรียนนะคะ กระเป๋าก็ต้องเป็นอันเดียวกันหมดเลย นี่ โอ้โห กระเป๋าด้วย มีชุดกีฬาด้วยไหมลูก
ได้นี่เลย
นี่นั่นแหละ พร้อม เพื่อนก็ซื้อทั้งชุดกีฬานะคะ แล้วก็กระเป๋า แล้วก็ชุดนักเรียนสองชุดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตุ้ยนะคะ จากอเมริกานะคะ ที่สนับสนุนทุนการศึกษาให้น้องอั๋นอีกเท่าไหร่พ่อ
20,000 บาทครับ
โอ้โห พร้อมกับทุนการศึกษา 20,000 บาทนะคะ โอ้โห ดีใจไหมน้องอั๋น
ขอบคุณ
ทั้งค่ารถค่าหนูโรงเรียนทั้งปี 20,000 บาทน่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ารถโดยสาร เพราะว่าจะมีรถรับส่งเนาะพ่อ แล้วก็ค่าข้าวของหนูแต่ละวัน เพื่อนก็สนับสนุนมานะคะ 20,000 บาทนะคะ เป็นทุนการศึกษาให้น้องอั๋น น้องอั๋นขอบคุณป้าตุ้ยหน่อยลูก
ขอบคุณนะครับ
อ่ะ อวย
ครับผมครับ
อวยพร อวยพร
อวยพรเลยเดี๋ยวมัน
อวยพรให้ป้าตุ้ยหน่อย
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้ เอ้า
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ไม่เจ็บไม่จนไม่อะไรก็ว่าไป
ขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วย ขอให้ธุรกิจการเงินรุ่งเรืองต่อไปครับ ครับ
โอเค หนูก็ไปเก็บชุดไว้นะ เพราะว่าใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เปิดเทอมวันไหนเนี่ย
16 ประถมนิเทศก็วันที่ 23
วันที่เท่าไหร่ลูก
16
เออ ก็ถามดีๆ ก็จะไปแล้วนี่ เพราะว่าร้อนเนาะ เอาไปแก้ไว้ แล้วก็จะไปให้เก็บขี้ยางต่อนะนี่ ต้องทำงานค่ะ นะคะต้นบอนสีโอ้โหงามมากเลยค่ะ นะคะรอบบ่ายค่ะทุกคน ขนาดบ่ายเท่าไหร่นี่4 โมงเย็นแล้วนะคะก็ยังร้อนมากเลยค่ะ ต้นไม้นี่ก็โอ้โหนี่จนจะกรอบนะคะ ขนาดเรารักษานะคะแต่ว่าแดดมันส่องเนาะ อีกต้นนู้นด้วยนะคะนู่น สวยๆเลย นี่ต้น ทองนพเก้านะคะก็สวยงาม ติดแล้วค่ะ เมื่อบ่ายๆนะคะก็โทรไปถามคุณเองเมเดนะคะ แล้วค่ะว่า เพื่อนยังไม่ได้กลับอำนาจนะคะเพราะว่าเห็น FC ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะบอกว่า คุณเองเมเดก็จะกลับไปพักที่อำนาจนะคะแต่โทรถามเรียบร้อยเพื่อนยังไม่ได้ไปค่ะก็ประมาณอีก2 เดือนนู่นนะคะถึงจะไปก็ยังทันนะคะ คุณแม่ก็จะไปวันที่25นะคะไป จำปาดงนะคะ ส่วนพ่อนิ่มนะคะตอนนี้ก็รดน้ำนะคะนู่น รดน้ำเพราะว่าแดดอ่อนละสวนมะพร้าวนะคะเราก็ให้น้ำสปริงเกอร์เรียบร้อยแล้ว ตรงสวนมันก็เปิดไว้อยู่นะคะตอนนี้ก็ ไม่ค่อยแรงแล้วค่ะเพราะว่าแดดมันเริ่มอ่อนแล้วนะคะ แดดเริ่มอ่อนก็จะไม่ค่อยแรงนะคะน้ำที่บ้านไร่ภูหลวง ส่วนเด็กๆก็ จะพากันไป สวนยางนะคะ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะคะกรีดนานแล้วค่ะเพราะว่า1 คืนก็จะได้ประมาณ1 ทัพพีนะคะ FC เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแล้งน้ำยางก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่เราก็ทำไปดีกว่าไม่มีสวนหย่อมสวนผักสวนอะไรนะคะสวนมะเขือ แล้วก็จะมีถั่วพูนะคะตรงนู้น นู่นถั่วพู ก็เริ่มเขียวแล้วค่ะ อันนี้เป็นดินก้นบ่อนะคะก็ จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะมันจะแน่นไปถ้ารดเยอะก็แน่นไปนะคะ ทางนี้ก็นี่แหละพ่อนิ่มตัดนะคะสะอาดสะอ้านละ บรรยากาศนะคะ บ่ายๆบ้านไร่ภูหลวง อากาศก็ดีดีมากเลยนะคะ พ่อนิ่มก็รดน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้างหรือว่าต้นไม้พวกนี้รดหมดแล้วค่ะ เช้านี่ก็ประมาณสัก เกือบครึ่งวันนะคะ ส่วนทางนู้นเพิ่นวางระบบสายน้ำพุ่งแล้วนะคะตรงชะอม ใช่ไหมพ่อ อ๋อตอนนี้พุ่งอยู่ใช่ไหม อ๋อเพื่อนไม่ได้เปิดนะคะเพื่อนก็จะวางระบบน้ำแล้วโอ้โหนี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่กระถางอีกนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้น ทองนะคะนี่ช่วงแล้งก็จะไม่ค่อยงามแต่ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะนี่ไง นี่นะคะต้นประมาณนี้เราใส่กระถางได้เลยนะคะ ของไอ้คุณพี่คำพาก็ยังไม่ครบนะคะถ้าเราไปอีกทีก็เดี๋ยวจะเอาควักใส่กระถางก่อนนะคะนี่เราก็จะเอาไปส่ง อู้เยอะเลยค่ะอันต้นเล็กๆเนี่ย นี่นะคะ อันนี้เป็น เยอะแยะเลยค่ะกำลังขึ้นนะคะโอ้โห งามเลยนะคะเนี่ย นี่ โอ้โห สวยจริงๆอันนี้คุณแม่ก็ตัดกิ่งออกนะคะเพราะว่ามันเยอะไปมันจะไม่สวยมันติดดินนะคะจริงๆ กิ่งเขาก็ตั้งแต่ ดินขึ้นไปก็เลยตกแต่งออกไปบ้างค่ะเพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้ก็หัวใจนะคะนี่หัวใจ หัวใจก็ตกแต่งเรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นนกยูงนะคะ สวยงามต่อไป กวางก็จะมีเป็นคู่นะคะ นี่อันนี้อีกตัวนะคะแล้วก็จะมี นกยูงลำแพนนะคะแล้วก็หัวใจนะคะ ตรงนี้ก็หญ้าหวานกำลังขึ้นเยอะค่ะก็เลยยังไม่ได้ตัดนะคะรอให้เขาขึ้นรอบนี้ก็จะตัดให้หมดเลยค่ะนะคะแล้วตัดเอาอีกรอบ เย็นนี้เมนู
สิแกงหรือต้ม
ต้มเอานะพ่อ แกงมันกินไม่หมด ทำชิ้นใหญ่ๆอ้าวเอเลี่ยนจะกินหน่อไม้กับพ่อบ่ อันนี้หน่อไม้อะไรคะพ่อ
มากิมซุง
กิมซุงนะคะเอามาได้
กิมซุงสองกอน
3 หน่อนะคะนี่ เดี๋ยวเราค่อยฝานนะคะผ่า
หน่อใหญ่ไปเลย
โอเคเหลาอ่อนๆ
อ่อน ตัว
โอ้ กินทั้งบ้านนะคะ โอเค
สองหน่อนี่ก็บ่
มีหน่อเล็กด้วยที่สับมาที่มันกำลังขึ้นนะเยอะนะพ่อ
ต้มมันก็ไม่ไปสูบน้ำนะ
ดูเอเลี่ยนนะคะทุกคน
แบ่งแกงด้วยป่ะ
เอเลี่ยน แบ่งแกงด้วยก็ได้
อ่อน
วางลงนั่นเลยนั่นแหละ โอ้โห แบบนี้ถ้าต้มเอาอีกใช่ไหมผ่าอีกใช่ไหมพ่อ ถ้าแกงก็ซอยบางๆเนาะ อีกครึ่ง อีกครึ่งต้องพึ่งเธอตึ๊บ ใส่หม้อไปเลย นั่นแหละ
ต้มใหญ่ๆแบบนี้นะ
ใช่
ต้ม
ใส่เลย โอ้โห โอ้โห นี่นะคะหน่อไม้
เต็มอันนั้นละ
เต็มหม้อแล้วก็ใส่อันนั้นอีกโอ้โหหน่อเดียวเต็มหม้อนะคะ อันนี้อันเล็ก ปึ๊บ สี่อันนี้ ห้าก็ได้แล้วแต่ถนัด
พอแล้ว
อือหือ อือหือหน่อไม้บางคนต้มจืดเนาะ
ต้มใส่อันไหนเขาว่า
อันนั้นมาอีกหนึ่งหน่อ
ต้มเล้งบ่
ต้ม
ต้มใส่ขาหมูบ่
โอเด้งบ่โกเด้งบ่ เห็นพี่ชายพูดว่าโกเด้งได้
ก็กรอบเพราะ
ดังกรอบเลยนะคะทุกคน นี่
แจ่วอะไรตอนเย็น
กะปิ
กะปิ
ไม่มีนะกะปิก็ต้องเข้าไปซื้อ
อยู่บ้านเรา
นี่โอ้นั่นแหละใส่นั่นเลย นี่นะคะโอ้
อยู่ใกล้ทางกระเบื้องแต่รถนะ
ก็นี่นะคะ FC เมนูเย็นนี้ก็คือหน่อไม้ต้มนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ติดตามดูคลิปให้ช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ต้มหน่อไม้
คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ